สวัสดีผมพบกันอีกแล้วกับช่องคนเมืองทอยนะผมก็ คลิปนี้ผม มีการ์ดโอเดนย่ากลับมาอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ดราก้อนบอลหรือว่าเป็นเซนเซย่านะครับรอบแล้วก็ไม่ใช่ที่เป็นแบบออกกันนี่ก่อนจะเป็นแบบ อะไรนะผม อะไรครับดาวตกอะไรสักอย่างนะรอบนี้คือเป็นการ์ดวันพีชนะผมนี่ ลักษณะ ก็จะผลิตภัณฑ์จะแตกต่างกันไปมันปกติแล้วจะเป็นจาก โอเดนยาบ้างใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นโคโคริที่เป็นแบบอีกรสชาตินะครับรอบนี้ก็เป็น รสชาติโคโคริแบบนี้นะผมที่เป็นแบบ spicy นะผม รสชาติไก่นะครับจะมีการ์ดแถมนะครับรสชาติอื่นจะไม่มีการ์ดแถมนะครับผมนี่ก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นการ์ดวันพีชนะครับผมเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับด้านหลังจะเขียนว่าเป็นการ์ด Special Edition นะผม1ห่อ1ซองแบบเนี้ยจะได้การ์ดมาทั้งหมด2ใบนะครับ ก็ผมเลือกมาจัดมาทั้งหมด4ซองครับผมเพราะว่า การ์ดบางใบมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยแบบคัดที่การ์ดแบบสวยๆมารีวิวให้ดูนะผมทั้งหมดได้มาแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะตัวการ์ดที่อยู่ด้านหลัง ขนมนะผม1ซองเนี่ย20 บาทนะครับก็เฉลี่ยแล้วตก การ์ดใบละ10 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวการ์ดออกจากตัวซองขนมกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาดู ตัวรายละเอียดของการ์ดนะครับว่าจะเป็นหน้าตารูปร่าง รูปทรงนะผม แบบไหนนะผมมาแกะออกจากห่อขนมกันก่อนนะครับ นี่ครับผมก็แกะออกมาทั้งหมด4ซอง4ห่อนะผมนี่เลย ก็ได้มาแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่านะผม ก็อันนี้ผมพยายามเลือกแบบการ์ดที่มันแบบดูแบบสวยที่สุดนะครับดูให้มันแบบมีแบบ จะเรียกได้ว่าเป็น มี story นะครับผมก็ เอาเป็นนี่ ตัวซองนี้แล้วกันครับ นี่ครับผมก็การ์ดใบแรกครับจะเป็นฉากที่ แชงค์นะผมเสียแขนนะผมให้แบบเรียกว่าราชาอสูร ใต้ทะเลไปนะผมนี่ครับก็จะเป็นการ์ด run number ที่31นะครับผม การ์ดก็ถือได้ว่าสวยงามนะผมเนี่ยรายละเอียดต่างๆนะครับอย่างเช่นนี่เป็นลูฟี่นะผมนี่ แล้วก็เป็นแชงค์นะครับแล้วก็เล่าถึงอดีตนะครับที่แบบตอนแบบเสียแขนไปนะผม ถัดมาด้านหลังนะครับผมนี่ก็จะเป็น เผ่า นี่จำชื่อเผ่าไม่ได้ครับที่เป็น อยู่บนฟ้าผมนี่จำไม่ได้นี่เป็นการ์ด run number ที่92ครับดูรายละเอียดการ์ด ก็ถือได้ว่าสวยงามถึงแม้ว่าตัวการ์ดเนี่ยจะไม่ได้แบบ เป็นขอบเงินขอบทองครับจะเป็นแบบธรรมดาแบบนี้เลยแต่ก็ถือได้ว่าสีสันสวยนะครับ มาอีกซองแล้วกันครับ นี่ ตัวนี้ก็ คือถ้าเป็นแบบตัวเดี่ยวๆเนี่ยมันจะมีชื่อนะครับผมถ้าเป็นแบบมาทั้งหมดหลายๆตัวเนี่ยมันจะไม่มีชื่ออย่างเช่นตัวนี้ ก็จะชื่อเหมือนครับลากินะผมนี่ run number ที่ 94นะผมถัดมาก็นี่ครับ ก็เป็นตัวแชงนะครับผม run number ที่ 85นะครับผม ก็ถือได้ว่า ภาพเนี่ยเหมือนจะนำมาจากการ์ตูนแบบเป๊ะๆเลยนะผมสมัยที่มันแบบ เป็นมังงะนะครับ ก็ ดูแบบมีตำนานดีนะครับผม แกะมานะครับผมอีกถุง นี่ อันนี้ก็จะเป็นแก๊งครับผม CP9 นะผมนี่ครับ CP9 ก็ ครบ ทุกคนนะครับผม ถัดมาก็นี่ครับอันนี้จะเป็น แก๊งบาร์กี้นะผมเป็นโจรสลัดบาร์กี้ก็มีทั้งหมด4คนนี่ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปผมจะคัดการ์ดที่มันแบบเป็นแก๊งๆหรือว่าดูแบบสวยๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นแก๊ง2ใบมาแบบนี้นะครับผม ถัดมาครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นแบบ ลูฟี่นะผมลูฟี่ ในภาพเนี่ยก็จะมีลูฟี่อุซปซันจินะผมแล้วก็ตรงนี้ นี่ครับอันนี้เหมือนตอนที่สู้กับ จำชื่อไม่ได้ผมแต่ว่าการ์ดใบนี้ run number ที่ 99นะผมดูครับรายละเอียดการ์ด สวยงามนะผมรายละเอียดการ์ด detail ดีผม การแบบสีต่างๆเนี่ยมันคมชัดนะครับคมชัดเลย ถัดมาอีกใบครับผมนี่ครับก็จะเป็น หนวดดำนะผมหนวดดำอันนี้น่าจะเป็นตอนที่ยังไม่ได้เป็น ที่แบบออกมานะผมน่าจะ หรือว่าเป็นตอนที่ออกมาแล้วนะผมเนี่ยถือ ก็จะเหน็บ ขวดเหล้านะผมนี่บริเวณเอวนะครับผมเนี่ยรายละเอียดก็ ด้านหลังจะเป็นพื้นเหมือนพื้นท้องทะเลนะครับผมแล้วก็เป็นตัวหนวดดำแต่ว่า คือบางการ์ดเนี่ยถ้าเป็นแบบตัวเดี่ยวๆใช่ไหมครับมันจะมีเป็นลวดลายนะผมอย่างเช่นนี้จะเป็นพื้นหลังแบบธรรมดานะผมแล้วก็ บางตัวก็จะเป็นพื้นหลังแบบเป็นป่านะครับตัวนี้ก็เป็นพื้นหลังเป็นป่านะครับ แล้วก็นี้ถ้าเป็นแบบ แก๊งนะผมนี่ก็จะเป็นท้องฟ้านะผมนี่ก็จะเป็นแบบ สีแบบ เป็นแบบพื้นหลังธรรมดานะผม คือแต่ละการ์ดเนี่ยจะมีพื้นหลังแตกต่างกันแล้วก็ ตัวลวดลายนะผม แต่ละการ์ดก็มีความแตกต่างกันคือวันพีชเนี่ยต้องบอกว่าตัวละครมันเยอะนะผม ทำให้แบบไม่ต้องใช้แบบซ้ำๆนะครับถ้าเป็นแบบแคมปัสนะผมบอกเลย แชงเนี่ย อย่างต่ำนะผมต้องมี 20 ใบนะผม อาจจะเป็นแบบแชงถือดาบแชงแบบ มองหน้าไปทางซ้ายไปทางขวานะผมประมาณนี้แต่ว่าทาง การ์ดของทางโอเดนย่าเนี่ยต้องบอกว่า คือ น่าจะไม่เหมือนแคมปัสนะครับผมอีกอย่างการ์ตูนที่ collab เนี่ยมันเป็นแบบวันพีชใช่ไหมครับตัวละครมันเยอะนะครับผม แต่ละกลุ่มหมวกฟางหรือว่ากลุ่มต่างๆโจรสลัดต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะผมยังไม่นับรวม พวกพลทหารพลองค์พลเอกทหารต่างๆที่มีบทบาทนะครับ หรือว่าคนในเมืองนะผมพวกราชาต่างๆก็ประมาณนี้เลยตัวการ์ดก็ถือได้ว่าสวยงามนะผมก็ไปตามเก็บกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะผม มีขายเฉพาะที่ 7 นะผม อันเนี้ยน่าจะเป็นล็อตแรกนะผมอาจจะไม่มีพวกที่เป็นแบบตัววิบวับที่เป็นระดับ R หรือว่า SR หรือ SSR ต่างๆนะผมอาจจะเป็นการ์ดระดับ R หรือว่า N มาก่อนนะผม รออีกล็อตถัดไปเนี่ยคิดว่าระดับที่เป็นแบบเลเซอร์การ์ดก็น่าจะปรากฏตัวขึ้นมานะผมก็ประมาณนี้เลยใครที่เห็นคลิปนี้ก็รีบๆไปจัดกันที่เซเว่นได้นะผมต้องบอกว่าการ์ดสวยงามนะผมใครเป็นสาวกวันพีชก็ไม่ควรพลาดนะครับ ก็ยังไงผมว่าจะไปเก็บนี่ก่อนที่เป็นแบบการ์ดเป็นแก๊งต่างๆเนี่ยน่าจะไปไล่เก็บ นะผมให้ครบผมเพราะว่ามันดูสวยดีนะผม แล้วก็เป็นแบบนี้เป็นฉากต่างๆแบบนี้ก็สวยนะผม ที่เป็นแบบท่าทางต่างๆเป็นฉากเหมือนฉากต่อสู้อะไรสักอย่างเนี่ย ก็ถือได้ว่าสวยงามนะผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้มาแจ้งข่าวสารแล้วก็มารีวิวตัวการ์ดให้ดูนะผมตัวการ์ดเหมือนเดิมเป็นกระดาษด้านหลังก็จะเป็นแผนที่นะผมวันพีช แบบนี้เลยผม น่าจะเหมือนกันนี่ครับ ตัวการ์ดด้านหลังจะเหมือนกันหมดจะเป็นแผนที่วันพีชแล้วก็มีโลโก้วันพีชติดอยู่ด้านหลังแบบนี้นะผม โอเคก็ยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราคนเมืองทอยไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ